แกงเห็ดละโงกค่ะพี่น้อง มื้อนี้เดี๋ยวสิพาไปเก็บเห็ดละโงกอยู่หลังบ้าน นี่นะคะ หลังบ้าน 23 ก็จะเป็นอย่างนี้นะ ก็หาไปเรื่อยๆ หาแบบก็หานำหมู่นี่ล่ะพี่น้อง ก็เปิดหาธรรมดา เนี่ยค่ะ นี่ อันนี้ก็เห็นแล้วนี่ เนี่ย มันบ่ได้ยากได้ เห็ดละโงกซื่อๆ พี่น้อง เก็บบัดนี้ เนี่ย เก็บก็เก็บง่ายๆ เต็มถ้วยอันเนี้ย ล้างก่อน ชิม แกงเห็ดฉ่ำๆ เดี๋ยวซิมให้เบิ่งเด้อ ฉ่ำๆ พี่น้อง แกงเห็ดออก ชิม แซ่บ ซดน้ำโก๊กๆ พี่น้อง อ้าย กินแกงเห็ดซดน้ำโก๊กๆ ถึงหัดพร้อม ล้างบ่ร้อน ล้างบ่ค่อยเป็น เงินเดือนออก ก็เลยกินเห็ดละโงก แซ่บ ซดน้ำโก๊กๆ อ้าย อ้าย ได้แฮง เงินเดือนออก เงินเดือนออก ก็เลยกล้าซื้อ เดือนหนึ่งกินเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้อง บ่เป็นหยังดอก ของแพง เห็ดละโงกของแพง กินเดือนละเทื่อพอ ต้องกินให้หมดค่ะทุกคน เสียดายของ หมากพริกก็ต้องกินให้หมดเด้ พงหมากพริก <coughs> ต้องกินให้หมด ต้มแล้วต้องกิน ขี้มูกก็เพราะขี้มูก ได้แฮงพี่น้อง แกงเห็ด คำสุดท้าย คำสุดท้าย เกลี้ยง อ้าย แซ่บพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่รับชม ขี้มูกไหล